อัสสลามุอะลัยกุมปากีสถาน मेरा नाम नूह है मैंไทยแลนด์से हूँ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
อย่าลืมมาอุดหนุนคอลลาเจนวิซีและแคลนูซีแคนเบอรี่ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถทักแชทมาได้นะคะ เดี๋ยวขวัญจะแปะลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ และช่วงนี้นะคะก็มีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยจ้า
และสำหรับวันนี้นะคะ ขวัญก็มีเรื่องที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกเช่นเคยนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปฟังกันเลยค่ะ และเรื่องที่ขวัญจะมาเล่าในวันนี้นะคะ นั่นก็คือสรุปนะคะ ผู้หญิงเนี่ยเดินทางมาปากีสถานคนเดียวได้หรือไม่ได้นะคะ และขวัญจะบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าขวัญไม่ได้ไปเช็คข้อมูลอะไรจริงจังขนาดนั้นนะทุกคนค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะชัวร์นะคะ ว่าเดินทางมาได้หรือเปล่าสามารถสอบถามไปได้ทางสถานทูตไทยในปากีสถานหรือว่าสถานทูตปากีสถานที่อยู่ในไทยก็ได้นะคะ และส่วนใหญ่ที่ขวัญเห็นเนี่ยก็คือมาได้นะทุกคนค่ะ สรุปว่ามาได้นะคะ คือผู้หญิงต่างชาติที่เขามาเที่ยวปากีสถานเขาก็เดินทางมาคนเดียวนะคะ เขาก็สามารถทำวีซ่ามาท่องเที่ยวได้นะคะ และนะคะผู้หญิงทางบ้านเราเนี่ยก็มาเที่ยว ทำวีซ่ามาท่องเที่ยวเนี่ย มาได้เหมือนกันนะทุกคนค่ะ ซึ่งบางบางคนก็มากับกรุ๊ปทัวร์อ่ะอันนั้นมาหลายคนนะคะ มาเป็นกรุ๊ปแต่ว่าเขามาคนเดียวบางคนก็มาแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย มาแต่งงานกับผู้ชายที่ปากีสถานเนี่ยเขาก็สามารถเดินทางมาได้นะคะ ซึ่งก็จะมีพี่ที่เขารับทำวีซ่าอยู่นะทุกคนค่ะ เขาจะให้คำปรึกษากับเรานะคะ ว่าเราจะต้องทำยังไงอะไรบ้างนะคะ และถ้าใครสนใจอยากจะทำวีซ่ามาปากีสถานนะคะ ก็สอบถามขวัญเข้ามาหลังไมค์ได้นะคะ เดี๋ยวขวัญจะแปะลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอเนาะ เดี๋ยวขวัญจะแนะนำไปอีกทีนะคะว่า ใครนะคะที่รับทำวีซ่าเนาะ นั่นเลยทุกคนค่ะ สรุปว่าผู้หญิงนะคะก็สามารถเดินทางมาปากีสถานได้นะคะ แต่แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ ก็เออต้องมีเพื่อนมาด้วยนะคะ มีผู้ปกครองมาด้วยอย่างเงี้ยนะคะ ผู้ปกครองนี่ก็คือมีเพื่อนมีคนที่สามารถดูแลเราได้นะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ คือขวัญก็ไม่แนะนำให้มาคนเดียวนะคะ ถ้าถ้านะคะ ในกรณีที่เราไม่มีคนรู้จักที่ปากีสถานเลยนะคะ ไม่มีเพื่อน ไม่มีใครเลยที่เรารู้จักนะคะ เราไม่ควรมาคนเดียวนะคะ แต่ถ้าเราจะมาคนเดียวเนี่ย เราจะต้องมีคนรู้จักนะคะ มีครอบครัวที่ไว้ใจได้อยู่ทางนี้นะคะ ซึ่งเขาสามารถช่วยเหลือเราได้เวลาเราเกิด เอ่อ เกิดปัญหานะคะ เอ่อ มีเรื่องเดือดร้อนอะไรให้ช่วยเหลืออย่างเงี้ยเราจะต้องมีคนที่รู้จักที่ปากีสถานด้วยนะคะ แต่อยู่ดีๆแบบถ้าเป็นภาษาบ้านขวัญโพโลเพเร่มาอย่างเงี้ย คืออยู่ดีๆก็โผล่มาเลยอะไรอย่างเงี้ย คือไม่รู้ว่ามาทำอะไรมาเพื่ออะไรมามาที่ไหนอะไรยังไง คือไม่มีเป้าหมายไม่มี plan อย่างเงี้ย ขวัญไม่แนะนำให้มานะทุกคนค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วที่ไหนมันก็เกิดอันตรายได้ทั้งนั้นแหละนะคะ เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง save ตัวเราไว้ก่อนนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะอนุญาตให้มาได้นะคะเอออนุญาตให้ผู้หญิงเนี่ยเดินทางเข้าปากีสถานได้นะคะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยคือไม่สามารถมาได้เลยนะทุกคนค่ะ เมื่อสิบปีที่แล้วอะก่อนที่ขวัญจะแต่งงานเนี่ยขวัญน่ะเคยขอวีซ่ามาปากีสถานนะทุกคนค่ะซึ่งเขาไม่อนุญาตถึงแม้ว่ามีจดหมายจากสามีขวัญเองก็ตามเขาไม่อนุญาตให้มาเลยทุกคนค่ะโอ้ขวัญไปขอถึงสถานทูตปากีสถานในไทยเลยนะแล้วเขาก็ไม่อนุญาตขวัญก็ต้องแบบจ่อยกลับบ้านไปเลยนะทุกคนค่ะคือมาไม่ได้นะคะแต่ณปัจจุบันนี้นะคะณตอนนี้นะคะสามารถทำวีซ่ามาได้แล้วนะคะ นั่นแหละทุกคนค่ะขวัญก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้มันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนที่เข้ามารับฟังเนาะถ้าฟังคลิปวิดีโอจบแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะหรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะเข้ามาฟังจบแล้วมีคำถามหรือว่าอะไรใดๆก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะแล้วก็อยากให้ขวัญเนี่ยทำคลิปวิดีโอแบบไหนเกี่ยวกับปากีสถานหรือว่าอ่าอ่าอ่ามีเรื่องจะให้ขวัญเนี่ยเล่าก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ หรือถ้าใครนะคะมีปัญหาอะไรอยากสอบถามส่วนตัวก็สามารถทักแชทขวัญมาได้นะคะขวัญก็จะแปะลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอเช่นกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ